สำนักงานคลังจังหวัดพะเยาขอนำเสนอดัชนีชี้วัดภาวะเศรษฐกิจจังหวัดประจำเดือนกรกฎาคม 2568 จากการตอบแบบสอบถามจากผู้เชี่ยวชาญทั้งภาครัฐและเอกชนภายในจังหวัด ดัชนีความเชื่อมั่นเศรษฐกิจปรับตัวดีขึ้นจากเดือนก่อนตามการขยายตัวภาคการเกษตรและภาคบริการเป็นสำคัญสอดคล้องกับดัชนีความเชื่อมั่นภาคประชาชนที่ขยายตัวจากเดือนก่อนซึ่งเป็นผลมาจากผลผลิตภาคเกษตรกรรมที่ออกสู่ตลาดในช่วงนี้และนโยบายกระตุ้นการท่องเที่ยวจากภาครัฐโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งเป็นสำคัญอย่างไรก็ดีดัชนีราคาต้นทุนผู้ประกอบการในภาพรวมเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนจากราคาวัตถุดิบและต้นทุนภาคเกษตรเป็นสำคัญสำหรับดัชนีความเชื่อมั่นอนาคตเศรษฐกิจจังหวัดใน 6 เดือนข้างหน้าภาพรวมมีทิศทางดี โดยคาดว่าเศรษฐกิจจังหวัดยังคงขยายตัวเมื่อเทียบกับปี 2567 จากปัจจัยสนับสนุนที่ต่อเนื่องจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล ผลผลิตสินค้าภาคเกษตรปรับตัวดีขึ้นในอัตราที่เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อน จากการเข้าสู่ช่วงฤดูกาลท้ายเก็บเกี่ยวพืชเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ลิ้นจี่และมะม่วงการจ้างงานภาคเกษตรเพิ่มขึ้นตามฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรที่ต้องการแรงงานมากขึ้นส่งผลให้ราคาค่าจ้างเกษตรกรลูกจ้างเพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากความต้องการแรงงาน Labor Demand ภาคการเกษตรมีการแข่งขันสูงขึ้นในช่วงนี้สอดคล้องกับกำไรของเกษตรกรที่ปรับตัวดีขึ้นในอัตราชะลอลงจากเดือนก่อนอย่างไรก็ดีราคาวัตถุดิบและต้นทุนอื่นๆปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนดัชนีแนวโน้มภาคเกษตรภาพรวม 6 เดือนข้างหน้าแนวโน้มการจ้างงานภาคเกษตร และแนวโน้มการลงทุนภาคเกษตรภาพรวมมีทิศทางขยายตัวจากการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลด้านเกษตรเช่นยกระดับสินค้าเกษตรและบริการมูลค่าสูงและบริหารจัดการน้ำ เป็นต้น ผลผลิตสินค้าอุตสาหกรรมขยายตัวในอัตราชะลอลงจากเดือนก่อนตามการผลิตในหมวดสินค้าเกษตรแปรรูปเช่นมันสำปะหลังนำไปแปรรูปทำเป็นมันเส้นเพื่อส่งขายเป็นวัตถุดิบให้กับอุตสาหกรรมอาหารสัตว์หรือนำไปแปรรูปเป็นแป้งมันสำปะหลังและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นำไปแปรรูปเป็นอาหารเลี้ยงสัตว์การจ้างงานภาคอุตสาหกรรมปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนอย่างไรก็ดี ราคาวัตถุดิบและต้นทุนอื่นๆยังมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นในสายตาความเชื่อมั่นของทุกภาคส่วนดัชนีแนวโน้มภาคอุตสาหกรรมใน 6 เดือนข้างหน้ามีทิศทาง ปรับเพิ่มขึ้นจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐ ผลประกอบการภาคบริการปรับตัวดีขึ้นจากเดือนก่อนจากปัจจัยสนับสนุน การท่องเที่ยวและการจัดกิจกรรมกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐและเอกชน อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะมาตรกระตุ้นการท่องเที่ยวของรัฐบาลได้แก่โครงการเราเที่ยวด้วยกันที่เริ่มลงทะเบียนและใช้สิทธิ์ในเดือนกรกฎาคม 2568 เป็นต้นไปสอดคล้องกับการขยายตัวของการจ้างงานภาคบริการและราคาค่าจ้างงานแรงงานอย่างไรก็ดีมุมมองด้านราคาวัตถุดิบและต้นทุนอื่นๆยังคงปรับตัวสูงขึ้นสะท้อนจากความเชื่อมั่นในภาพรวมต่ออัตราเงินเฟ้อที่ปรับตัวสูงขึ้น ที่ส่งผลต่อความเชื่อมั่นของผู้บริโภค ระดับราคาสินค้าอุปโภคบริโภคปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนโดยเฉพาะสินค้าหมวดอาหารและเครื่องดื่มสอดคล้องกับราคาค่าวัตถุดิบและต้นทุนอื่นๆปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนสะท้อนจากอัตราเงินเฟ้อในภาพรวมและจังหวัดปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างอ่อน Mild Inflation จากปัจจัยระดับราคาสินค้าอุปโภคบริโภคและบริการที่เพิ่มขึ้นแต่อย่างไรก็ดีมาตรการภาครัฐยังมีส่วนสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจจังหวัดและพยุงระดับราคาสินค้าและบริการ แนวโน้มการจ้างงานและแนวโน้มการลงทุนในอีก 6 เดือนข้างหน้าคาดว่า มีแนวโน้มขยายตัวในทุกภาคการผลิตตามทิศทางการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ ที่คาดว่ารัฐบาลจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้เชี่ยวชาญที่ได้ให้ความร่วมมือตอบแบบสอบถามสนับสนุนข้อมูลในการจัดทำรายงานดัชนีชี้วัดภาวะเศรษฐกิจจังหวัด